1 2 3 4 5
พี่หนึ่งคะ คือว่าสอง
6
คือ สอง
1 2 3
บุญเติมต้องกราบประทานโทษด้วยนะครับคุณสอง
5 7
เชิญครับ
9
พี่หนึ่งฟังสองก่อนนะคะพี่หนึ่งคะพี่แกปล่อยฉันนะ พี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะโอ๊ย
ปุ้ง
เสร็จยังมาทาคิ้ว
แล้ว ไม่เอาหัวมาสอนนี่มึง
แม่อย่าทาคิ้วหนู
เอามาทาให้คิ้วมันเข้มเร็ว
คิ้วเข้มแล้วมันสวยแล้วแม่
ๆฮะ
คิ้วเข้มแล้วทำไมแม่
เอาก็สวยไง
จะได้ไม่ต้องใช้แบบ
เออก็ต้องใช้สอเขียนอย่าเพิ่งต้องใช้สอเขียนคิ้วเหมือนแม่ไง
ร้อนใจด้วยความเป็นห่วง
เด็กขี้เกียจใช้โปรแกรมคิ้วเขียนไม่ตรง
เออ
เขียนทีไรนี่เบี้ยวไปด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อยู่ตลอดเลย ขยับออก
กำลังสวย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
เปียกจังแม่
ออกแล้วนี่
แล้วคนแถวๆนี้
เปียกเพราะมันปลูกแหม
เพราะว่าคนแถวๆนี้มันจะไม่ขึ้น
แหม
ถ้าผมนี่มันจะไม่ขึ้นเหรอแม่
ทำไมมันแหว่ง
มันหมายถึงปูดคิ้วใช่ไหมแม่เปียม
ใช่มันปลูกคิ้วแม่นี่มันแหว่งอะฮะ
แม่จะไงให้มันแบ่ง
ไม่ยอมรับสักทีว่ารักฉัน
ไม่หมายถึงว่าทำไม
ฉันก็เลยต้องใช้
ถ้าเอาไปโดนผมมันจะงอกขึ้นไวไหมแม่
ได้ไหมฉันเหนื่อยแทบตาย
ไม่
แล้วมันใช้ได้กับผมไหมแม่
ไม่
ใช่ก็ได้กับทุกคน
ใช้ได้กับทุกอย่างเลย
คนขาได้ไหม
ไม่ปลูกทำไมก็หยอดตูดปลูกคนตูดนะ
ฉลาดจริงฉันคงไม่โง่หลงเชื่อคนแบบนี้
โดนด่าแล้วพี่
ฉันจะกลับบ้านปล่อยฉันนะ
ฉันปล่อยแน่ แต่เธอต้องรับปากก่อนว่าเธอจะไม่โกรธฉัน แล้วอีกอย่าง พอเราถึงพระนคร เราต้องแต่งงานกันทันที
ฉันไม่รับปาก
ถ้าไม่รับปาก ฉันก็ไม่ปล่อย
ปล่อยฉันนะ
ฉันไม่ปล่อย จนกว่าเธอจะรับปากในสิ่งที่ฉันต้องการ
คุณจะไม่ได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ฉันไม่รับปากอะไรทั้งนั้น ปล่อยฉันนะ
ฉันไม่ปล่อย นี่ ถ้าเธอยังดิ้นมากกว่านี้ ฉันจะปล่อยเธอให้มากกว่านี้นะ
คุณจะบ้าเหรอ
เธอนั่นแหละที่บ้า เมื่อกี้ยังบอกรักฉันอยู่เลย ตอนนี้มันดื้อแล้ว ดื้อนักใช่ไหม ฉันจะปราบให้เข็ดเลย
คุณทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้เธอยอม ถ้าเธอไม่ยอมแต่งงานกับฉัน ฉันจะทำให้มากกว่านี้อีก ไม่เชื่อก็ลองดู ไม่ยอมใช่ไหม
คุณอนุวัฒน์
ยังไม่ยอมอีกเหรอ
พอได้แล้ว
ฉันไม่พอจนกว่าเธอจะยอม จะยอมแต่งไหม
ฉันไม่ยอมแต่งงานคุณปล่อยฉันได้แล้วนะ
แล้วอยากลองสร้างต้นไม้ตัวเอง
ไปส่งฉันที่ท่ารถ
เดี๋ยวครับคุณปุ้มคุณปุ้มคุณปุ้มจะไปไหนครับ
เร็วสิ ถ้าไม่ไปส่ง ฉันจะขับรถเอง ฉันขับรถไม่เป็น ก็ให้มันขับชนกำแพงตายไปเลย จะไปหรือไม่ไป
ไปครับไปครับเชิญเลยครับ
คิดขอบจะใช้สีอื่นที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน
แล้วอยากสร้างต้นไม้ของตัวเอง
แล้วก็ใช้ดินสอแรงเงาอีกทีหนึง
แล้วอยากลองสร้างต้นไม้
ไปกันหมดเลย เราทำยังไงต่อดีอะคะ
สวดมนต์
สวดมนต์
เอาฝั่ง
แก้วน้ำเหรอคะแม่ แก้วน้ำเหรอคะ
ก็ออนอยู่ข้างนอกไงแม่เอาไปกินน้ำมะพร้าว
แก้วน้ำ
เอาถามพ่อพ่อเก็บไว้ไหน
ปุ้มจะไปจริงๆเหรอครับ
จริง คุณรีบๆด้วย
น้องหวาน
ให้เร็วกว่านี้อีก
ไอ้ตั้งควงวางไม่
ได้ครับ
เอาฝั่งในแล้วแม่เปลี่ยน
เขาไปเข้าห้องน้ำ มีอะไร
เธอต้องอยู่ให้กำลังใจฉันนะ
เนี่ยคงมาวางไม้เพิ่มหรือไม่บานเพิ่ม
ฉันจะอยู่เป็นกำลังใจให้คุณ
แม่มันก็โอเคมันก็สวยอยู่นะ รักแม่ไหม รักไหม โอ้ตอบดังๆหน่อย
เกิดอะไรขึ้นคะ คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ก็รักท่าน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เอานะคะ อีกนิดนึงนะคะ
มากเลย
อะไร
ทำไมหนูเดินออกไปหาแก้วน้ำหนูไม่เห็นอะไรที่เป็นสีม่วงแบบนี้เลยแม่
แล้วเธอก็ยินยอม
แต่พ่อเห็น
แต่ฉันก็เต้นไม่ได้อยู่ดี
ต้องหาจะได้ควรวางไม้ตรงกลางตรงนี้เพิ่มไหมเยอะมาก
ถ้าจะคิด
เราคิดว่าไม่บาน
ลืมวาดหู นี่วาดหูแล้วเป็นยังไงอะแม่ วาดหูเพิ่มเข้าไปมันเป็นยังไงอะแม่
ก็สวยน่ารักไปอีกแบบ โอ้เดี๋ยวซื้อ iPad กับปากกาให้ดีไหม
ไม่ ทำไมอะแม่
ได้วาดดี
ปลายฟ้าก็บอกว่าปลายฟ้าถนัดวาดใน iPad มากกว่า นี่หนาก็มีเป็นปากกานะคะแม่
ผมอยากมี iPad เดี๋ยวข้าง
เอื้อ
เฮ้ยคุณ
น่าแล้วนี่ว่ะ ทำไว้คลิปทำคลิปไว้อะไรถึง7 นาทีอ้ายกดไม่ได้ โอเค อ้าย
คุณเดชคะ มีเอกสารที่ต้องเซ็นแล้วก็เอกสารที่ต้องอ่านนะคะ เมตตาวางไว้บนโต๊ะนะคะ ไม่ได้เอาของมาเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวคงต้องออกไปซื้ออ่ะ เอกสารอะไรอ่ะ ของพ่อ ไม่ใช่อ่ะ เป็นเอกสารที่ฉันไปเจอ ว่าคุณจารุณีโกงบริษัท